ทำไมช่วงนี้พี่ฝนรู้สึกอึดอัดชะมัดเลย
ไม่ใช่แค่พี่ฝนคนเดียวนะพี่เอกก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะเนี่ย
จริงด้วยหรือว่าพวกเราจะทำงานหนักเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่แล้วแหละฉันว่าพวกเราน่าจะกินเยอะเกินไปอ่ะ
อะไรนะปุ๊กปิ๊ก
ดูดิฉันก็อึดอัดเหมือนกัน
จริงด้วยทำยังไงดีล่ะทีนี้เราจะต้องลดน้ำหนักซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังวิ่งมาทางนี้
จริงด้วยได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังวิ่งมาทางนี้เลย
มาแล้วครับมาแล้วครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมคือโค้ชที่มาช่วยพวกคุณลดน้ำหนักครับผมจะมีโปรแกรมในการลดน้ำหนักให้ใน 24 วันครับผม
24 วันเราสามารถลดน้ำหนักได้จริงๆอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยถ้าทำตามที่ผมบอกเอาไว้แล้วเราก็รับรองเลยว่าพวกคุณจะได้ลดน้ำหนักแน่นอนแต่ก่อนอื่นคืนนี้ไปนอนก่อนตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้เช้า 8 โมง
จริงด้วยถ้าเราออกกำลังกายเราจะสามารถลดน้ำหนักได้กินดีมีประโยชน์อ่ะ
โค้ชบอกว่าวันแรกให้เราออกกำลังกายแล้วลดน้ำหนักให้ได้ประมาณ 99 ปอนด์
99 ปอนด์นี่กี่กิโล
ไม่แน่ใจเรื่องกิโลแต่ที่แน่ๆคือเขามีตัวเลขบอกข้างๆ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้พวกเราจะมีน้ำหนักที่เยอะเกินไปเพราะฉะนั้นไม่ได้การแล้วพี่ฝนตัดสินใจออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง
เราจะต้องเลือกกินของดีมีประโยชน์ที่ขึ้นมาบนหน้าจอ
เขาบอกว่าให้พี่ฝนกินแครอทอ่ะ
ของพี่ฝนเป็นแครอทอย่างนั้นเหรอ
ใช่กินแครอทกินดีมีประโยชน์กินผัก
ของพี่เอกกลายเป็นหัวหอม
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้มีขนมขึ้นมาอยากกินจังเลย
ถ้ากินขนมไปพลังงานเราต้องขึ้นแน่นอน
เดี๋ยวก่อนมีข้าวด้วย
มีข้าวก็จริงแต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกด้วยนะ
ตอนนี้ก็บอกว่าให้พี่ฝนกินหัวหอมนะ
ใช่หัวหอมก็เป็นของดีมีประโยชน์เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนไม่อยากกินหัวหอมตอนนี้แต่เดี๋ยวก่อนเน่มีกีวีขึ้นมายังพอกินได้อยู่
กีวีอะเหรอ
ใช่น่าอร่อยจะมัดเลยเพราะจะได้ตอนนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้มีแคนดี้ขึ้นมากินเข้าไปแล้วพลังงานเพิ่ม
พลังงานเพิ่มแล้วดีที่ไหนล่ะพี่ฝน
ถ้าอย่างงั้นไม่ได้การแล้ว
ไม่ได้การเรื่องอะไรอ่ะ
ตอนนี้เราจะต้องกินของดีมีประโยชน์
กินของดีมีประโยชน์ตอนนี้เราจะหมดเวลาอยู่แล้วกำลังจะ 2 ทุ่มแล้ว
จะ 2 ทุ่มแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ออกกำลังกายมาตั้งแต่เช้าเลยนะตอนเนี้ย
ทำยังไงดีเลยทีเนี้ยพลังงานหมดแล้ว
เขาบอกว่าพอ สองทุ่มครึ่งพวกเราจะต้องไปชั่งน้ำหนักอ่ะ
ชั่งน้ำหนักเหรอ
ถ้าเราชั่งน้ำหนักผ่านเราถึงจะได้ไปต่อ
เราถึงจะได้ไปต่อหมายความว่าไงตอนนี้เราเข้าแข่งขันอยู่เหรอ
ใช่เราเข้าแข่งขันในโครงการ 24 วันลดน้ำหนัก
เดี๋ยวก่อนโอ้โหฉันไม่ไหวแล้วฉันหิวข้าว
ได้เวลาชั่งน้ำหนักแล้ว
ชั่งน้ำหนักในวันแรกพี่ฝนจะลดได้กี่กิโล
น้ำหนักก่อนเข้าคอร์สของพวกคุณคือ 9,000 ปอนด์
9,000 ปอนด์เลยโอ้โหแบบนี้ไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
และที่สำคัญคนที่จะผ่านด่านแรกจะต้องลดวันนี้เหลือ 8,904 ปอนด์
8,940 ปอนด์เหรอ
4 ปอนด์ไม่ใช่40 ปอนด์
เดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่ตอนนี้ลดน้ำหนักไปได้อย่างเยอะผ่านหรือเปล่า
พี่ฝนผ่านแล้ว
ดีใจจังเลยวันแรกพี่ฝนผ่านแต่ว่ายังเหลือเวลาอีกตั้ง23วันน่ะ
ผู้ขึ้นชั่งน้ำหนักคนที่สอง
พี่เอกสู้ๆนะ
ได้เลยพี่ฝนเพจคิดว่าเพจน่าจะลดได้เยอะอยู่นะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวดูตอนชั่งน้ำหนักนี่ไงเพจเริ่มต้นที่ 9,000 ปอนด์เหมือนกันนะ
9,000 ปอนด์เหมือนกันเลย
แล้วก็นี่คือน้ำหนักของวันนี้
ที่ลดไปได้
เท่าไหร่กันเนี่ย
ตื่นเต้นชะมัดเลย
8,846 ปอนด์
โอ้โหน้ำหนักลดไปมากกว่าพี่ฝนอีกนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราผ่านทั้งคู่ใช่เปล่า
เดี๋ยวก่อนก็น่าจะผ่านนี่ผ่านด่านแล้วมีกดไลค์ให้ด้วย
ดีใจจังเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ นั่น เขากำลังจะมาบอกอะไรเราบางอย่างนะ
สำหรับวันที่2นะครับเราจะเน้นไปที่เรื่องของอาหารการกิน
อาหารการกินหมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอคะ
คุณจะต้องเลือกกินอาหารดีมีประโยชน์เท่านั้น
อาหารดีมีประโยชน์หมายความว่ายังไงอย่างนั้นเหรอคะ
พวกเราเตรียมไว้ให้แล้วแต่ว่าพ่อครัวของพวกเราก็ใจดีเหลือเกินมีอาหารอย่างอื่นให้พวกคุณด้วยบ๊ายบาย
จริงเหรอเนี่ยถ้าอย่างนั้นเราจะต้องตัดสินใจกินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นแล้วล่ะ
เขาบอกว่าอาหารกลางวันจะมาเที่ยงตรง
เที่ยงตรงอย่างนั้นเหรอ
และตอนนี้จะต้องลดน้ำหนักอีก105 ปอนด์พี่ฝน
โอ้โห แบบนี้เราจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นจะต้องให้เพื่อนช่วยกดไลค์กันหน่อยแล้วล่ะ
จริงด้วยถ้าเพื่อนๆกดไลค์ให้กับพวกเราแล้วก็จะต้องผ่านแน่นอน24 วัน
จริงด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนี่เขามอบอุปกรณ์เสริมที่วิ่งนะ
เขาบอกว่าเราสามารถใช้ลู่วิ่งด้านหลังได้แล้วนะ
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปทดลองใช้ลู่วิ่งนี่อันนี้เลยก็แล้วกัน
พี่ฝนจะขึ้นลู่วิ่งแล้วเหรอเนี่ย
ใช่จะลดน้ำหนักให้ได้เยอะๆเลยนะวันเนี้ย
แล้วเพจขึ้นลู่วิ่งได้เปล่า
นี่ไงมาได้เหมือนกันดีแต่เดี๋ยวก่อนหิวข้าวจะมาเลย
หิวข้าวแล้วเหรอ
ใช่หิวข้าวแล้วพลังงานไม่พอ
จริงด้วยเขาบอกว่าตอนนี้เที่ยง53แล้วพี่ฝน
ทำไมเที่ยงเร็วจังเลย
ก็พี่ฝนก่อนจะมาวิ่งออกกำลังกายก็11 โมงแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ อาหารน่ากินทั้งนั้นนี่มีไอศครีม
แต่ว่ามีผักผลไม้เต็มไปหมดเลย
อดใจไม่ไหวแล้วเลิกกินไอศครีมก่อนได้หรือเปล่า
มีมันฝรั่งทอดด้วยอ่ะ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วเขาบอกว่าให้เราเลือกกินอาหารดีมีประโยชน์นี่ไอศครีมมีประโยชน์
อาหารดีทั้งนั้นไม่มีอะไรเสียเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำหนักเพิ่มอ่ะ
น้ำหนักเพิ่มพี่ฝนกินอะไรน้ำหนักเพิ่มอ่ะ
เมื่อกี้นี้กินไอศครีมเข้าไปน้ำหนักเพิ่มเฉยเลย
น่าจะต้องกินแต่ผักเลยเนี่ย
กินแต่ผักอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่
แล้วก็กินคู่กันไม่ได้เหรอ
เขามีมันฝรั่งทอดด้วย
มันฝรั่งทอดเพิ่มกี่โลเนี่ย
6 กิโล
เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ได้การแล้วพี่ฝนจะต้องรีบออกกำลังกาย
ถ้าเราไม่ออกกำลังกายแล้วเราก็จะไม่ได้ลดน้ำหนัก
ใช่ตอนนี้จะต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรง
เดี๋ยวเพกมาวิ่งด้วย
นี่ออกกำลังกายแล้ว
วิ่งไม่ได้
น้ำหนักลดไป1 กิโล
ถ้าวิ่งไม่ได้เดี๋ยวพี่เอกวิดพื้นตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมืดค่ำเร็วจังเลยตอนนี้6 โมงแล้ว
ใช่แล้วกว่าพวกเราจะทานอาหารเสร็จก็ไปบ่าย 2กับบ่าย 3
เดี๋ยวก่อนทำไมเวลาเดินเร็วชะมัดเลย
แย่แล้วพี่ฝนเราจะต้องลดลงไปเหลือ 8,799 ปอนด์
แล้วพี่ฝนจะชนะหรือเปล่าเนี่ยคราวเนี้ย
นี่ยัง 8,800 อยู่เลย
แย่แล้วทำไงดีหมดเวลาหมดแรงแล้วด้วย
หมดแรงแล้วงั้นเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้ก็บอกว่าพี่ฝนผ่านน่ะ
แน่ใจเหรอ
ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นนี่รู้สึกหิวจังเลยไม่ได้การแล้วตรงนี้เขามีอาหารดีมีประโยชน์ให้เรากิน
หมดเวลาได้เวลาไปชั่งน้ำหนักแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่หมดเวลาเนี่ยจะต้องกินของดีมีประโยชน์เมื่อกี้นี้มีแมงโก้
บอกว่าหมดเวลาครับลุกมาชั่งน้ำหนักครับผม
หมดเวลาแล้วพวกเรา
นี่เราผ่านวันที่2มาแล้วใช่ไหม
น่าจะผ่านนะ
วันที่3เราต้องลดอีก115กิโลเลยเหรอพี่ฝน
115 กิโลโอ้โห ถ้าเป็นในชีวิตจริงเนี่ยป่านนี้เราผอมแล้ว
ใช่เราต้องผอมลงไปมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถ ออกกำลังกายบนลู่วิ่งแบบนี้ได้นี่ไง
บนลู่วิ่งรู้สึกจะออกกำลังกายได้ง่ายกว่านะพี่ฝน
ใช่เน่จะต้องลดน้ำหนักลงไปเมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่นะ115 ปอนด์
ใช่น้ำหนักที่เราจะต้องลดลงไปให้ต่ำก็คือ 8,684 ปอนด์
เดี๋ยวก่อนนะนี่ตอนนี้เราสามารถลดน้ำหนักไปได้เยอะนี่2 3 4 5 กิโลแล้วเนี่ย
แต่เหนื่อยมากเลยนะตอนเนี้ย
ใช่
แย่แล้วเขาเตือนบอกว่าห้ามหยุดวิ่ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไหวแล้วก้าวขาไม่ไหวแล้ว
ต้องรีบวิ่งไปก่อนพี่ฝนเราต้องลงไปที่ 8,600 ให้ได้
แต่เดี๋ยวก่อนนะร่างกายเริ่มไม่ทำงานหิว
จริงด้วยเขามีอาหารนี่นา
เขาบอกมาว่าให้ไปที่ห้องอาหารอาหารพร้อมแล้ว
ไม่ทันแล้วเพกไปก่อนนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้หิวเหลือเกิน
มีอะไรให้กินมั้งครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมเขามีแฮมเบอร์เกอร์ให้เราด้วย
แล้วเอาแฮมเบอร์เกอร์มาวางไว้กับมันฝรั่งอ่ะ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วอดใจไม่ไหว
แล้วพี่ฝนกินอะไรไป
กินแฮมเบอร์เกอร์ได้ไหม
กินได้อยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าจะเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่มเหรอ
เป็น10เลยอ่ะ
แย่แล้วแต่อย่างนั้นเราจะต้องกินของดีมีประโยชน์กินแอปเปิลเข้าไปด้วยนี่โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว19 กิโลเลยเหรอ
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่าเพิ่มเป็น10กิโลเลย
เยอะเกินไปหรือเปล่า
ต้องไปออกกำลังกายแล้วตอนนี้
เดี๋ยวก่อนนะนี่หัวหอมน้ำหนักลดเลย
แย่แล้วพี่ฝนตอนนี้ 4:30 แล้ว
4:30แล้วเหรอ
นี่ไงพี่เอกกำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนโอ้โหพลังงานไม่พอ
นั่นอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
เขาบอกว่าจะมีเหตุการณ์พิเศษพี่ฝนได้รับเหตุการณ์พิเศษ
พี่ฝนได้รับแฮมเบอร์เกอร์ชีสมาวางไม่ได้ด้วย
แฮมเบอร์เกอร์ชีสงั้นเหรอ
ใช่ยังไม่อยากกินตอนนี้เดี๋ยวน้ำหนักเพิ่มจะไปวางที่ไหนดี
ฉันว่าพี่ฝนควรไปวิ่งออกกำลังกายก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวก่อนวางไว้บนโต๊ะนี้ก็ไม่ได้ วางไว้ที่ไหนดีถ้าวางไม่ได้แล้วก็เขาไม่ให้เราออกกำลังกายอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แย่แล้ว วิ่งบนลู่วิ่งก็ไม่ได้ด้วยแล้วนี่อะไรอ่ะ
เหมือนกับว่าจะเป็นน้ำยาทำให้เราวิ่งเร็ว
น้ำยาทำให้เราวิ่งเร็วถ้าอย่างนั้นเก็บก่อน
แล้วพลังงานลดไหม
พลังงานไม่ลดแต่แบบว่า แฮมเบอร์เกอร์ก็ยังอยู่ในมือเลย
แล้วถ้าแฮมเบอร์เกอร์อยู่ในมือไปจนถึงศูนย์จะเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยเราวางแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้กันล่ะเนี่ย
พี่ฝนออกมาจากครัวแล้ว
แย่แล้วหมดเวลา
เป็นยังไงมั่งอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ระเบิด
แล้วพี่ฝนไม่เห็นเป็นไรเลย
หัวใจหายไปหนึ่งดวง
และตอนนี้หัวใจก็เหลือแค่หนึ่งดวงอะดิ
ใช่หัวใจเหลือแค่หนึ่งดวงแถมเขาบอกว่าได้เวลาชั่งน้ำหนัก
แล้วพี่ฝนไม่ได้ออกกำลังกายเลยวันนี้
<laughs> เดี๋ยวก่อนแถมกินแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปด้วยทำไงอ่ะ
น้ำหนักของพี่เอกจะต้องลดลงไปให้ต่ำกว่า 8,600
ผ่านไหม
แต่ว่าน้ำหนักของพี่เอกตอนนี้คือ 8,651
ตกลงว่าผ่านหรือเปล่า
น้ำหนักของพี่เอกน่าจะผ่าน
ผ่านนะ ผ่านแล้วดีใจด้วยนะ
แล้วพี่ฝนไปไหน
พี่ฝนกำลังจะเข้าไปชั่งน้ำหนักเหมือนกัน
แล้วถ้าพี่ฝนมาชั่งน้ำหนักตอนนี้
นี่ไงมาแล้วเมื่อกี้นี้เราไม่ได้ตั้งใจแล้วเนี่ยอยู่ดีๆก็มีแฮมเบอร์เกอร์ชีสมาให้เรา
แล้วพี่ฝนจะลดน้ำหนักยังไงก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ น้ำหนัก ที่ผ่านไปเมื่อกี้นี้ 8,700 เขาบอกว่าน้ำหนักที่ลดได้คือ
เท่าไหร่พี่ฝน
เท่าไหร่ไม่รู้ ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ผ่าน
พี่ฝนไม่ผ่านงั้นเหรอ
ใช่ไม่ผ่านทำไงดี
คุณไม่ผ่านการคัดเลือก
ไม่ผ่านด่านแย่แล้วแบบนี้ดูท่าทางพี่ฝนน่าจะตกรอบ
แล้วไปออกไปอยู่ข้างนอกได้ไงอ่ะ
ก็ตกรอบไง
เขาคัดออกหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะใช่นะตกรอบแรกแบบนี้ไม่ได้การแล้วพี่เอกจะต้องเป็นตัวแทนของหมู่บ้านในการลดน้ำหนักต่อไป
วันที่4พี่เอกยังคงวิ่งอยู่แล้วก็พี่ฝนอยู่ข้างนอกรั้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ฝนออกกำลังกายแถวนี้ก่อนก็แล้วกันสู้ๆนะ
ได้เลยตอนนี้พี่เอกมีเป้าหมายในการลดให้เหลือ 8,559 ปอนด์
8,500 อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าตอนนี้พี่เอกเหลือแค่ 8,550 เองนะ
นี่เมื่อกี้เขาประกาศว่าให้ไปที่ห้องครัวน่ะ
งั้นหยุดวิ่งก่อนดีกว่า
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ดูผอมลงไปเยอะเลยนะพี่ฝนนะ
จริงด้วยถ้าเราออกกำลังกายกินดีมีประโยชน์แล้วก็น้ำหนักเราจะต้องลดร่างกายแข็งแรง
ก่อนอื่นเลยวันนี้หิวข้าวมากเลย
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
มี มะเขือเทศ
มีแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่า
มีแต่ว่าพยายามจะไม่กิน
ห้ามกินนะห้ามกินไม่นานขาไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหนักจะขึ้นนะ
ไม่กินไม่กินนี่กินผักจะได้มีไฟเบอร์
ใช่จะได้อาหารดีมีประโยชน์
ใช่อาหารดีมีประโยชน์มีไฟเบอร์ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยตอนนี้พี่ฝนเข้ามาร่วมการแข่งขันใหม่แล้วคราวนี้จะต้องลดน้ำหนักให้ได้เลยร่างกายจะได้แข็งแรง
แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พี่เอกกับพี่ฝนต้องขอตัวไปออกกำลังกายก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยออกกำลังกายต่อไปเพื่อร่างกายแข็งแรง
บ๊ายบา ย